เฮ้ว่าไง ร่างกายของคุณประกอบด้วยเซลล์จำนวนนับไม่ถ้วน แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็นตัวคุณจริงๆ ในความเป็นจริง มากกว่าครึ่งหนึ่งของคุณคือเชื้อจุลินทรีย์ที่ผูกติดและอยู่ในร่างกายของคุณ มนุษย์โดยเฉลี่ยมีจุลินทรีย์ประมาณ 40 ล้านล้านตัว ต่อเซลล์ร่างกาย 30 ล้านล้านเซลล์ และมีมากกว่าล้านล้านเท่าภายนอกร่างกายของคุณ รู้สึกว่ามันแออัดหรือยังล่ะ มาดูกันว่าพวกมันคืออะไรบ้าง โดยเริ่มจากขนาดเล็กที่สุดก่อน สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เล็กที่สุดที่ยังไม่มีแม้แต่ชื่อ มันมีความยาว 9 นาโนเมตร เจ้าพวกนี้ 150,000 ตัว มีขนาดพอดีกับปลายเส้นผม ไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด และ PCV นั้นเล็กที่สุดในบรรดาพวกมันที่ 17 นาโนเมตร มีเพียงหมูเท่านั้นที่กลัวสิ่งนี้ แม้จะมีความยาวเพียง 20 นาโนเมตร แต่ไวรัสพาโวก็ไม่ใช่เรื่องน่าขำ หากคุณมีหมาให้ป้องกันพวกมันจากไวรัสพวกนี้ดีกว่า ไวรัสโบรโม 26 นาโนเมตร พาหะตามธรรมชาติคือแมลง และพืชต้องทนทุกข์ทรมานกับผลที่ตามมา โอ้ น่าสงสาร CPMV 28 นาโนเมตร ส่งผลกระทบต่อถั่วฝักยาวเท่านั้น และทำให้ใบของพวกมันดูเหมือนกระเบื้องโมเสก HAV ยาว 30 นาโนเมตร และเป็นไวรัสตับอักเสบที่เล็กที่สุดที่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ ซึ่งไม่ได้ทำให้มันร้ายแรงน้อยลงเลย HBV 42 นาโนเมตร ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในไวรัสในมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดที่พบในบัมพบุรุษของเรา ตับอักเสบชนิด C 50 นาโนเมตร มีความหลากหลายมากขึ้น และพบได้ไม่เฉพาะในมนุษย์ แต่ในม้าและหมาด้วย ไวรัสซิก้า 55 นาโนเมตร เป็นสาเหตุที่คุณควรหลีกเลี่ยงยุง หากคุณเดินทางในทวีปแอฟริกา เชื่อฉันเถอะ แลมดาเฟจ 58 นาโนเมตร จริงๆ แล้วมันเป็นไวรัสตัวแรกในรายการนี้ที่ดีต่อคุณ มันกินแบคทีเรียที่เป็นอันตราย HPV 60 นาโนเมตร เป็นอันตราย แต่ในกรณีส่วนใหญ่มันหายได้เอง โดยไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบาย และไม่กลับมาเป็นอีก ไวรัสอะดีโน 65 นาโนเมตร มันเป็นหนึ่งในผู้ร้ายที่คุณควรโทษเมื่อมีอาการน้ำมูกไหลและไอ ตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะ ใหญ่กว่าแค่ 5 นาโนเมตรเท่านั้น แต่ไวรัสอัลฟานั้นอันตรายกว่ามาก มีเห็บเป็นพาหะ มันทำให้เกิดอาการสมองอักเสบ ไวรัสออโทโบนา 75 นาโนเมตร มันคือสิ่งที่คุณควรโทษ ไม่ใช่คุณนะ แต่เป็นวัวของคุณ หากมันมีอาการน้ำมูกไหลและไอ ไวรัสโรตา 80 นาโนเมตร อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมหลานชายของฉันเข้าห้องน้ำนานเมื่อวันก่อน ใช่ ฉันรู้ว่าพูดถึงไวรัสอะดีโนไปแล้ว แต่อันนี้มีขนาดใหญ่กว่า ยาว 90 นาโนเมตร และส่งผลกระทบต่อสัตว์ส่วนใหญ่ รวมถึงมนุษย์ด้วย อินฟลูเอนซ่า ยาว 100 นาโนเมตร และทำให้เกิดโรคที่เราทุกคนรู้จักในชื่อไข้หวัดใหญ่ มันร้ายแรงและอันตรายกว่าไข้หวัดทั่วไป ถ้าไวรัสริกเกตเซียมีรูปทรงกลม งั้นมันก็มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 100 นาโนเมตร และทำให้เกิดโรคไข้พุพอง เทือกเขาร็อกกี้ในสัตว์ ไวรัสซา 120 นาโนเมตร เป็นไวรัสที่ร้ายแรงที่สุดในบรรดาไวรัสทั้งหมด มันก่อให้เกิดปัญหากับระบบทางเดินหายใจและปอด หัด 150 นาโนเมตร มันเป็นสิ่งที่คุณจะลืมไปได้เลย ถ้าคุณเคยฉีดวัคซีนป้องกัน ง่ายๆ อย่างนั้นเลย คลอโรเบียม 170 นาโนเมตร เป็นแบคทีเรียตัวที่ 2 ในรายการนี้ มันอาศัยอยู่ในน้ำพุร้อนและชอบกำมะถัน เรบีส 180 นาโนเมตร เป็นไวรัสที่ร้ายไม่ใช่เล่น มันทำให้เกิดอาการสมองอักเสบ และจำเป็นต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์ ไวรัสเฮอร์ปี 200 นาโนเมตร มีหลายประเภท แต่มีเพียง 9 ประเภทเท่านั้นที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ และเป็นเรื่องธรรมดาในหมู่พวกมันด้วย เทอร์โมพลาสมา 250 นาโนเมตร เป็นแบคทีเรียที่ชื่นชอบอุณหภูมิสูง พบพวกมันได้ในน้ำพุร้อนเช่นกัน คลามีเดีย 300 นาโนเมตร เป็นแบคทีเรียตัวแรกในรายการของเราที่ค่อนข้างร้ายแรง หากพวกมันเข้าสู่ร่างกายของคุณ วาริโอลา 360 นาโนเมตร เป็นไวรัสที่สูญพันธุ์ไปแล้วในมนุษย์เพราะวัคซีน รู้จักกันในชื่อไข้ทรพิษ เฟอโรพลาสมา 400 นาโนเมตร กินแร่ธาตุซัลไฟต์นั่นคือพวกมันกินกำมะถัน ว้าว ที่ความยาว 500 นาโนเมตร ไวรัสมิมิ เคยถูกคิดว่าเป็นไวรัสที่ใหญ่ที่สุด จนกระทั่งพบไวรัสชนิดอื่นๆ เพียงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไนซีเรีย 600 นาโนเมตร มี 11 สายพันธุ์ 9 สายพันธุ์ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เลย แม้ว่าอีก 2 สายพันธุ์จะค่อนข้างน่ารำคาญ อะปิคอมเพล็กซ์ 650 นาโนเมตร เป็นตระกูลจุลินทรีย์ที่ประกอบด้วยปรสิตเกือบทั้งหมด พวกมันก็ค่อนข้างร้ายแรงเช่นกัน ไวรัสเมกา 700 นาโนเมตร เป็นไวรัสยักษ์ตัวแรกที่ถูกค้นพบ หลังจากไวรัสมิมิ แต่มันก็ยังไม่ได้ใหญ่ที่สุดอยู่ดี ไวรัสแบทนา 750 นาโนเมตร เป็นไวรัสยักษ์ที่มีชื่อแปลกๆ มันเป็นตัวย่อของไวรัสบาซิลิฟอร์ม DNA และใช่ มันไม่ดีกับคุณ เอโลเพรียม 800 นาโนเมตร เป็นอีกแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ชอบความร้อน คุณมักจะพบว่ามันทำตัวตามสบายอยู่กับจุลินทรีย์ที่ชอบความร้อน เช่น ฮาโลคอคคัส ยาว 850 นาโนเมตร เจ้าพวกนี้ก่อตัวเป็นแผ่นขนาดใหญ่ในตะกอนน้ำในร่างกาย ทำให้พวกมันมีสีสันสดใส ซัลโฟโลบัส 900 นาโนเมตร เป็นแบคทีเรียที่ไม่เพียงแต่ชอบความร้อนเท่านั้น แต่ยังกินกำมะถันเช่นเดียวกับพวกที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้ด้วย ไวรัสอีโบลา 950 นาโนเมตร เป็นเชื้อไวรัสที่บางแต่ยาว มีต้นกำเนิดจากแอฟริกา คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับมันด้วย ไวรัสแพนโดรา 1 ไมโครเมตร เป็นไวรัสที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก โชคดีที่มันทำให้อะมีบาติดเชื้อเท่านั้น โมเร็กเซลา 1 ไมโครเมตร เป็นแบคทีเรียปกติทั่วไป มันมีขนาดและรูปร่างปกติ มันอยู่ในร่างกายมนุษย์ ค่อนข้างน่าเบื่อนะ ถ้าคุณถามฉัน B. safensis 1.2 ไมโครเมตร ถูกพบครั้งแรกในยานอวกาศที่กลับมาจากดาวอังคาร มันอาจมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์สีแดงด้วยก็ได้ นิวโมคอคคัส 1.3 ไมโครเมตร เป็นเชื้อโรคที่มักทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงกับปอด ระวังล่ะ บรูเซลา 1.4 ไมโครเมตร เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มีผลต่อมนุษย์และหมาเป็นส่วนใหญ่ หากพวกคุณป่วยก็จะป่วยด้วยกัน ไวรัสพิซซ่า ไม่ใช่สิ ไวรัสไพโท เป็นไวรัสที่ใหญ่ที่สุดที่เคยถูกพบที่ 1.5 ไมโครเมตร และมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับพิซซ่าหรอก แย่หน่อยนะ เอซิดิโลบัส 1.7 ไมโครเมตร รู้สึกอุ่นสบายเมื่ออุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ประมาณ 85 องศาเซลเซียส เอนเทโรคอคคัส 2 ไมโครเมตร พบได้เกือบทุกที่ในโลก รวมถึงท้องของคุณ ว่าไง ฮาโลเฟอเร็กซ์ 2.3 ไมโครเมตร เป็นแบคทีเรียอีกชนิดที่อยู่รอดในสภาวะของดาวอังคารได้ หากมีสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารก็คงเป็นพวกมันแน่นอน พีลาแวร์ 2.5 ไมโครเมตร เป็นแบคทีเรียที่น่ารังเกียจ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มคนเลี้ยงผึ้ง มันติดเชื้อในผึ้งและทำให้พวกมันป่วย อะโซโตแบคเตอร์ 3 ไมโครเมตร เป็นแบคทีเรียที่มีประโยชน์ที่เราใช้ในการผลิตทั้งปุ๋ย และวัตถุเจือปนในอาหาร ฉันหวังว่าฉันไม่ได้รู้เรื่องนี้ เบอร์โคดีเรีย 3.2 ไมโครเมตร ดีมากสำหรับสภาพแวดล้อม แต่ในเวลาเดียวกันนั้นแย่มากสำหรับมนุษย์ ว่าแล้วเชียว ฮาโลควานดรา 3.5 ไมโครเมตร เป็นจุลินทรีย์เพียงชนิดเดียวที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างสมบูรณ์ ตัวอื่นมีทั้งรูปทรงกลมหรือยาว B. subtilis 4 ไมโครเมตร เป็นสิ่งที่คุณจะพบได้แน่นอน 100% ถ้าคุณขุดดินในสวนหลังบ้านของคุณ พบได้บ่อยมาก เพนิซิเลียม 4.5 ไมโครเมตร มีชื่อเสียงมากที่สุดในการช่วยค้นพบอะไรนะ ใช่ เพนิซิลิน ในศตวรรษที่ 20 ยาต้านแบคทีเรียที่ทรงพลัง บาบีเซีย 5 ไมโครเมตร เป็นพยาธิในน้ำลายของเห็บ ส่วนใหญ่จะส่งผลกระทบต่อหมาและวัวควาย รวมทั้งม้าด้วย มาลาซีเซีย 5.5 ไมโครเมตร เป็นเชื้อราเพียงชนิดเดียวที่คุณจะพบได้บนผิวหนังของคุณ ใช่ มันอยู่บนนั้นตอนนี้เลย Aquifex 6 ไมโครเมตร เป็นแบคทีเรียที่อยู่รอดได้ในน้ำเดือด ถึงแม้ว่าจะร้อนเกินไปสำหรับพวกมันก็ตาม ไบฟิโดแบคทีเรียม 7 ไมโครเมตร นั้นดีกับคุณ พบได้ในผลิตภัณฑ์นมหมัก เช่นโยเกิร์ตหรือชีสคอตเทจ โรโดโทรูลา 7.5 ไมโครเมตร เป็นเชื้อราอีกชนิดที่อาศัยอยู่ในตัวคุณ แต่ไม่ได้อยู่บนผิวของคุณ ฉันจะไม่บอกคุณหรอกว่าที่ไหน ลองหาเอาเองสิ ลาบิรินทูล่า 8 ไมโครเมตร เป็นสาหร่ายแปลกๆ ที่มีทั้งสายพันธุ์กาฝาก และอยู่ร่วมกันแบบอิงอาศัย บอกไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไร ขอโทษทีนะ แลคโตบาซิลัส 9 ไมโครเมตร เป็นอีกสิ่งดีๆ ที่พบในนมหมัก มันทำให้ภายในของคุณสบายและรู้สึกดี พลาสโมเซียม 10 ไมโครเมตร เป็นพยาธิที่อาศัยอยู่ในน้ำลายยุง โชคดีที่มีโอกาสน้อยมากที่จะได้เจอมัน คลาโดสปอเรียม 11 ไมโครเมตร คือสิ่งที่คุณเห็นเมื่อชีสหรือขนมปังของคุณเสีย และสิ่งเดียวกันนี้อยู่ในปากของคุณ แคนดิดา ไม่ใช่แคนาดาที่เป็นประเทศนะ แคนดิดาเป็นเชื้อราน่ะ ยาว 12 ไมโครเมตร เป็นยีสต์ที่หลับอย่างเงียบๆในร่างกายของคุณ แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติที่ทำให้พวกมันตื่นขึ้นมาแล้วล่ะก็ มันก็ร้ายแรงทีเดียว ไกอาเดีย 14 ไมโครเมตร ถูกคิดว่าเป็นปรสิตชนิดใหม่ทุกครั้งที่พบในสัตว์ต่างๆ และได้ชื่อใหม่ทุกครั้งจนกระทั่งพวกเขาพบว่ามันเป็นชนิดเดียวกัน ซักโทเรีย 15 ไมโครเมตร มักอาศัยอยู่ในน้ำ แต่บางครั้งก็ตัดสินใจที่จะทำตัวตามสบาย บนผิวหนังของสัตว์น้ำ เช่นแมวน้ำ ทรีโพนีมา 17 ไมโครเมตร ก็เหมือนกับแคนดิดา อยู่อย่างเงียบๆในปากของคุณโดยไม่ทำอันตราย แต่อย่าไปยุ่งกับมันเชียวล่ะ ครอสทริเดียม 18 ไมโครเมตร เป็นหนึ่งในแบคทีเรียที่น่าจะร้ายแรงที่สุด ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรง และที่เลวร้ายที่สุดคือมีอยู่มากในโรงพยาบาล บอรีเลีย 20 ไมโครเมตร ไม่ได้ติดได้ง่ายๆ แต่ถ้าติดให้รีบไปหาหมอ มันเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคไลม์ที่อันตรายอย่างยิ่ง อเล็กซานเดรียม 25 ไมโครเมตร ไม่เป็นมิตรเอาซะเลย ส่วนใหญ่มักมีพิษ แต่ถึงแม้จะเป็นตัวที่ไม่มีพิษ ก็เป็นอันตรายอยู่ดี แบคทีเรียไซยาโน 30 ไมโครเมตร รู้จักกันในชื่อสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน อาศัยอยู่ในบ่อน้ำและแหล่งน้ำนิ่งอื่นๆ รวมถึงในกระเพาะของคุณด้วย โอเค ไดดีเนียม 50 ไมโครเมตร เป็นหนึ่งในจุลินทรีย์ที่เป็นมิตรที่สุด อย่างน้อยก็สำหรับมนุษย์ เพราะพวกมันกินเฉพาะแบคทีเรียชนิดหนึ่งเท่านั้น ออลเทอร์นาเรีย 60 ไมโครเมตร ไม่ดีทั้งกับพืชและมนุษย์ ทำให้เกิดโรคหอบหืด และปัญหาระบบทางเดินหายใจอื่นๆ ยูกลิฟฟิต 75 ไมโครเมตร เป็นอามีบาที่มีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก มันมีส่วนร่วมในกระบวนการย่อยสลาย เหมือนที่กระเพาะของคุณกำลังทำอยู่ไง คุณก็รู้ใช่ไหม ใช่มุกฝืดสินะ เฟล็กซิแบคเตอร์ 100 ไมโครเมตร ส่งผลกระทบต่อปลาเท่านั้น ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ วอติเซล่า 150 ไมโครเมตร เป็นแบคทีเรียที่จู้จี้จุกจิกเรื่องสภาพความเป็นอยู่ หากพวกมันไม่ชอบสถานที่ที่อยู่ปัจจุบัน มันก็จะเปลี่ยน เชอราเทียม 190 ไมโครเมตร ถูกคลุมทับด้วยสิ่งที่เหมือนชุดเกราะ และมีสองแขนยาว และแปลกประหลาดหรือจะเรียกว่าเขาก็ได้ ฟอเรมมินิเฟอรา 200 ไมโครเมตร เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุดที่มีเปลือกผนังเซลล์ แล้วก็เปลือกเหล่านี้เรียกว่าเทส สไปโรคีตา 250 ไมโครเมตร เป็นแบคทีเรียที่รักความสงบขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในน้ำทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม พารามีเซียม 300 ไมโครเมตร มีขนาดค่อนข้างใหญ่สำหรับแบคทีเรีย มันใช้ในการศึกษาและแสดงให้นักเรียนจุลชีววิทยาดู หากคุณมี2ตัว คุณจะมีพารามีเซียม1คู่ แค่บอกให้รู้ไว้เฉยๆนะ กาลีออนเนลา 400 ไมโครเมตร เป็นที่รู้จักกันมานานหลายศตวรรษแล้ว มันออกซิไดซ์เหล็กได้ อีกนัยหนึ่งคือมันทำให้เกิดสนิม โปรโตซัวอะมีบา 0.5 มิลลิเมตร เป็นจุลินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่ง ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก จนมองเห็นได้โดยไม่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ ทิโอมาการิตา ไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับผู้ใหญ่หรอกนะ ที่ความยาว 0.75 มิลลิเมตร มันใหญ่ขึ้นไปอีก ถ้าวางมันไว้ข้างแมลงวัน คุณจะเห็นว่ามันมีขนาดครึ่งหนึ่งของแมลงวันเลย สแตนเตอร์ 2 มิลลิเมตร น่าจะเป็นจุลินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุด จนไม่ได้มีขนาดเท่าจุลินทรีย์อีกต่อไป ขนาด1 ใน 5 เซนติเมตร ไม่ใช่เรื่องตลก โกรเมียสเฟริกา เส้นผ่านศูนย์กลาง 38 มิลลิเมตร มันก็เป็นอะมีบา แล้วคุณจะเห็นมันได้อย่างชัดเจนที่พื้นก้นมหาสมุทร ใช่ มันยังคงเป็นเซลล์เดียวอยู่ Bubble Algae ขนาด 4 เซนติเมตร เป็นพืชน้ำเซลล์เดียวที่มักเข้าไปอยู่ในตู้ปลา พวกมันดูเหมือนฟองอากาศสีเขียวเล็กๆ และท้ายสุดสาหร่ายพวงองุ่น สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังเป็นสาหร่ายทะเลและมีความยาวเกือบ 3 เมตร เอาละแค่นี้แหละ จุลินทรีย์เพียบเลย โอ้ย ฉันรู้สึกอยากอาบน้ำขึ้นมาตอนนี้เลย อี เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส